V เวฟ 125S นะครับ หัวถึกนะครับ เอกสารชุดโอนครบภาษี 64 นะครับ เครื่อง 59 ชัก 5 นะครับ ตามรายงานเจ้าของเก่านะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานปกตินะครับ ล้อสวยๆนะ อาร์มยืด 2 นิ้วนะครับ ไม่น่าจะเสียนะครับ เป็นคลัตช์มือนะ มีกล่องส้มนะครับ คันนี้มันมีควันนะครับ ก็ขายตามสภาพนะ โอเค รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ สนใจสอบถามได้